สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ตัดสดราคาถูกที่สุดในตลาดกับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ G ปี สองพันเจ็ด ราคาพูดมาเลยครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆ สดเท่านั้นนะครับ นี่เป็นรถบ้านนะครับที่ฝากขายนะครับไม่ผ่านเต็นท์นะครับ ถูกอย่างไรครับเหมือนที่บอกครับเป็นรถ บ้านแท้ๆนะครับ แต่ว่ามีประวัติการติดแก๊สมานะเพื่อนๆ เอาคนที่รับได้นะครับ แต่ตอนนี้แก๊สได้ถอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ขับเคลื่อนระบบเดียวนะครับผมขับดีมากๆครับ รถไม่ต้องซ่อมไม่อะไรนะครับ สภาพใสกิ๊บๆเลย เลขไมล์สองแสนกว่ากิโลครับ ประมาณ สองแสนสอง นะเพื่อนๆ คุณได้สีดำแคมรี่สวยๆครับ สภาพสวยจัดเลยครับ ถ้าไปเข้าคาแคลเนี่ยต้องลองว้าวเลยนะครับ เพราะว่ามันสวยจริงครับ รีบเลยครับ ราคาแบบนี้ ไม่มีอีกแล้วนะฮะ รถจอดอยู่เกษตรนวมินทร์นะครับ มาพูดคุยราคากันได้นะครับ ขออนุญาตนะฮะคนพร้อมสดเท่านั้นนะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า รถ Camry หนึ่งแสน หกหมื่นเก้าพัน ไม่มีอีกแล้วครับ มาเลยครับ โอ้โหครับ สวยจัดจริงๆครับ น่าใช้มากๆครับ นะไม่แท้ๆเลยนะครับเพื่อนๆสมาชิก โอ้โห ที่นี่รถสวยเข้ามาไม่เกินหนึ่งวันไปแน่นอน ใครที่ดูคลิปนี้ทันฮะรีบเลยครับ อยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดโอนจองได้เลยครับ จองหลักพันเท่านั้นเองครับ ขอเอาที่ชอบเอาที่ใช่ครับ รถคันนี้สวยจริงครับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ ประหยัดสุดๆ นะ เอาเป็นว่าซื้อไปใช้งานเพื่อนๆ คุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้ ขับแล้วดูเท่ดูหล่อครับ เพราะตอนเป็นป้ายแดงนี่ล้านกว่าครับ